ไง ฉันชื่อวาเนสซ่า ฉันอายุ 16 ปี บอกหน่อยสิ คุณเคยเสียใจที่เกิดมาในที่ที่หนึ่งและเกิดจากคนคนหนึ่งไหม คุณอยากมีตัวเลือกก่อนจะเกิดมาไหม ฉันแลกได้ทุกอย่างเพื่อสิ่งนั้นเลยล่ะ หลายๆ คนอาจจะโชคไม่ดีในชีวิต ส่วนฉันก็โชคไม่ดีตั้งแต่เกิดมาเลย ดูวิดีโอนี้จนจบแล้วเรียนรู้ว่าถึงจะเกิดมาในครอบครัวจนๆ แต่เธอก็กลายเป็นประธานาธิบดีได้ ฉันเกิดมาในครอบครัวยากจน พ่อแม่ฉันแทบไม่มีอันจะกินเลย พวกเขาใช้เวลาทำงานเป็นส่วนใหญ่ แม่ของฉันเป็นคนทำความสะอาดที่โรงพยาบาลท้องถิ่นสำหรับคนจน ส่วนพ่อฉันเป็นคนโบกรถที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต พวกเราไม่มีเงินไปเรียน ฉันจึงถูกมอบหมายให้ดูแลน้องชายของฉัน พวกเราอาศัยอยู่ในละแวกบ้านคนจน ดูเหมือนว่าทุกคนที่นี่จะมีความสุขกับทุกอย่างยกเว้นฉัน ไม่มีใครอยากจะเปลี่ยนอะไรเลย และพอใจกับสิ่งที่พวกเขามีอยู่ แถมแย่ยิ่งกว่านั้นคือ เพื่อนของฉันไม่อยากจะเรียนเลย พวกเขาเอาแต่เดินไปมาบนถนน ไม่ทำอะไร บางก็ลักเล็กขโมยน้อย เป็นเหตุผลที่ฉันไม่ค่อยไปยุ่งกับพวกเขานัก ฉันใช้เวลาว่างทั้งหมดที่มีอ่านหนังสือที่ฉันเจอในกองขยะ ดูข่าวและรายการการเมืองในทีวี ฉันสนใจอะไรแบบนี้มาตลอด ฉันเลยพยายามจะทำความเข้าใจพวกมัน เพื่อที่วันหนึ่ง ฉันจะได้มีอำนาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนความไม่เท่าเทียมในสังคมนี้ น้องชายของฉัน ริชาร์ดไม่ได้ชอบการเมืองเหมือนกับฉัน และเปลี่ยนช่อง ฉันเอาแต่บอกเขาไม่ให้ยุ่งกับพวกคนนิสัยไม่ดี แต่ริชาร์ดไม่เคยฟังฉันเลย เขาเข้าร่วมกับแก๊งอันธพาลแถวบ้าน คนคนหนึ่งได้ทุกอย่างไป ในขณะที่คุณไม่ได้อะไรเลย วันหนึ่งตำรวจโทรมาหาพวกเรา และบอกว่าเขาอยู่ที่สถานี เมื่อพวกเราไปถึง พวกเราก็พบเขานั่งในห้องขัง เขาไม่อยากบอกพวกเราว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ตำรวจกลับบอกให้แทน กลายเป็นว่าคนที่เขาเรียกว่าเพื่อนโน้มน้าวเขาให้ช่วยขโมยมือถือเครื่องหนึ่ง เมื่อรถยนต์แพงๆขับผ่านมา พวกเขาจะแกล้งทำเป็นว่ามีคนคนหนึ่งโดนชน และระหว่างที่คนขับกำลังสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นั้น ริชาร์ดก็ขโมยมือถือมาจากรถ แต่คนขับกลับรู้ทันและจับริชาร์ดได้ ส่วนเพื่อนเขาก็วิ่งหนีไป ตำรวจปล่อยน้องชายฉันไป แต่พ่อแม่กลับต้องจ่ายเงินทุกเหรียญที่พวกเรามี ฉันโกรธน้องเอามากๆ ฉันเตือนเขาแล้ว เขารู้ดีว่าชีวิตเรามันลำบากขนาดไหน ดังนั้นเมื่อเขามาขอโทษ ฉันจึงหันหนีไปและตัดสินใจจะไม่คุยกับเขาอีกต่อไป ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตแบบที่ชอบไปเลย ถ้าไม่อยากจะฟังฉันนัก เย็นวันนั้น เหมือนกับทุกวัน ฉันนั่งดูรายการการเมือง เมื่อทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงพ่อแม่พูดคุย เพื่อนบ้านฉันยกลูกคนที่สองให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไปแล้ว เพราะไม่มีอะไรจะเลี้ยงเขา เป็นสิ่งที่โหดร้ายกับเด็กเหลือเกิน ทำไมเขาถึงอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้นะ แล้วทำไมไม่มีใครเอาเงินให้พวกเขาเพื่อที่เขาจะได้ลูกๆกลับมานะ ณ ตอนนั้นเองที่ฉันได้ยินคนพูดถึงประธานาธิบดีจากในข่าว เธอประกาศว่ามีการแข่งขันสำหรับนักข่าวรุ่นใหม่ไฟแรง โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องเขียนบทความที่สำคัญต่อชุมชนในหัวข้อที่สำคัญที่สุดในยุคสมัยนี้ และส่วนที่ดีที่สุดก็คือ ไม่ว่าใครก็ร่วมแข่งได้ ฉันรู้ทันทีเลยว่าฉันจะต้องร่วมแข่งให้ได้ ท้ายที่สุดฉันก็จะได้พิสูจน์ตัวเอง ประสบความสำเร็จ และก้าวเข้าสู่โลกจริงๆเสียที ที่สำคัญที่สุดคือ ผู้ชนะจะได้เงินรางวัลด้วย ซึ่งมันหมายความว่าฉันจะได้ย้ายไปอยู่หมู่บ้านที่ดีกว่า และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นดั่งผ้าขาว ฉันตัดสินใจเขียนบทความเกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมในสังคม กำหนดส่งคือ1 เดือนหลังจากนั้น ฉันทุ่มเทให้กับงานชิ้นนี้มาก พ่อแม่ฉันคอยติดตามน้องอยู่ตลอดไม่ได้ เพราะงานของพวกเขา พวกเขาเลยบอกให้ฉันอย่าเอาแต่คิดเกี่ยวกับเรื่องเพ้อฝันและบทความไร้ประโยชน์ แต่ช่วยงานในบ้านบ้าง ฉันนึกโกรธขึ้นมา ทำไมพวกเขาถึงได้คิดแค่แบบนี้ ฉันบอกพวกเขาว่าทำงานเพื่อเงินต่างหากที่ไร้ประโยชน์ พวกเราจะต้องรู้จักเด็ดขาด ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เดือนหนึ่งผ่านไป ฉันเลิกคิดเกี่ยวกับพวกเขา น้องชาย เรื่องบ้านโดยสิ้นเชิง และมัวแต่วุ่นอยู่กับบทความอยู่ตลอดเวลา ระหว่างนั้น เพื่อนบ้านก็พากันยกลูกอีกคนให้สถานเลี้ยงเด็ก นี่คือฟางเส้นสุดท้ายแล้ว ฉันตัดสินใจว่าฉันไม่อาจทนอยู่ในที่ที่เลวร้ายแบบนี้ได้ ในหัวฉันเอาแต่จินตนาการถึงบ้านสวยๆ เพื่อนบ้านนิสัยดี และตู้เย็นที่เต็มไปด้วยอาหารล่วงหน้าแล้ว เมื่อฉันเขียนบทความเสร็จ ฉันก็ไปหาเจ้าหน้าที่รับสมัครเพื่อยื่นให้ตรวจ ฉันจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้ แต่ฉันไม่มีมัน ผลปรากฏว่าแย่มากๆ การจะเข้าแข่งขันนั้น คุณแค่ส่งบทความอย่างเดียวไม่ได้ แต่คุณจะต้องพาพยานมาร่วมแสดงด้วย ฉันใช้เรื่องของริชาร์ดเป็นตัวอย่างในบทความของฉัน เลยมีเขาแค่คนเดียวที่เป็นพยานให้ฉันได้ แต่ฉันไม่ได้พูดกับเขามาร่วมเดือน ระหว่างนั้น เขาก็เริ่มสุงสิงกับผู้ชายพวกนั้น และทำตัวเหลวแหลกไปใหญ่แล้ว แต่ฉันก็ตัดสินใจลองดู ฉันไปหาเขาและขอให้เขาเป็นพยาน แต่แทนที่จะช่วย เขากลับกล่าวหาฉัน เขาไม่พอใจที่ฉันอยากจะบอกทุกคนเรื่องอาชญากรรมที่น่าอับอายของเขา แต่นั่นเป็นความผิดเขาไม่ใช่หรอ ถ้าเขาช่วยฉันได้ ก็ไม่เห็นจะต่างเลยนี่นาว่าเขาจะอายหรือไม่อาย พอเขาได้ยินแบบนั้น เขาก็โกรธมากและหนีออกจากบ้านไป คุณเคยใช้คนที่คุณรักเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองไหม ฉันตามหาเขากว่าหลายวัน แต่ก็ไม่เป็นผล ด้วยความสิ้นหวัง ฉันตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากตำรวจ เมื่อฉันไปถึงที่นั่น ฉันก็ได้เห็นภาพที่เลวร้าย น้องชายฉันกลับไปอยู่ในคุกอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เขาเต็มไปด้วยรอยช้ำและตัวเปรอะเลือด ด้วยความกลัว ฉันคว้าลูกกรงและถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขากลับนั่งอยู่ในมุมและไม่พูดอะไร จากนั้นตำรวจก็บอกว่าริชาร์ดพยายามขโมยอุปกรณ์ในร้านขายของ แต่ยามจับเขาได้และซ้อมเขา ฉันขอร้องผู้กองให้ปล่อยเขาออกมา แต่ผู้กองกลับบอกว่าถ้าไม่จ่ายก็ไม่ปล่อย ฉันทำได้แต่กลับบ้านไป และที่นั่นก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์รอฉันอยู่ บทความของฉันผ่านการอนุมัติและได้เข้าชิงรอบ final แล้ว ซึ่งก็คือวันนี้ ฉันรีบวิ่งไปที่สถานที่แข่งทันที ระหว่างทางฉันก็รู้ตัวได้ว่าตัวเองอยู่ในชุดขอทาน ด้วยผมกระเซาะกระเซิงและไม่ได้อาบน้ำ เมื่อไปถึงฉันพยายามทำความสะอาดตัวเอง แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย ที่สถานที่แข่งมีเด็กรวยๆมากมาย พวกเขาทำให้ฉันดูเหมือนขยะ ถึงตาของฉันแล้ว ฉันเดินไปที่โพเดียม และเริ่มอ่านบทความของตัวเอง ฉันอับอายกับรูปร่างหน้าตาตัวเอง และความจริงที่ว่าพยานหนึ่งเดียวของฉันกำลังนั่งอยู่ในสถานีตำรวจ ฉันจึงพยายามไม่มองไปในฝูงชน ฉันไม่อยากเห็นผู้คนที่ตัดสินฉัน และหัวเราะใส่ฉัน ฉันรู้สึกแย่กับตัวเองจนทนไม่ไหวอีกต่อไป และตัดสินใจเล่าเรื่องชีวิตของฉันเองแทน เกี่ยวกับครอบครัวคนจน เพื่อนบ้านฉัน น้องชายฉันที่อยู่ในคุก ฉันไม่สนเรื่องการแข่งอีกต่อไปแล้ว ฉันแค่อยากจะพูดเท่านั้น หลังจากที่พูดจบ คนดูก็พากันยืนขึ้น และปรบมือให้ฉันเป็นเวลานาน ท้ายที่สุด ฉันก็ชนะ เพราะฉันพูดมาจากใจจริง และสังเกตเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เพราะว่าฉันรู้ดีเกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมในสังคมไม่เหมือนคนอื่น หัวข้อนี้จึงสำคัญกับฉันมาก หลังจากได้รับเงินแล้ว ฉันก็รีบวิ่งกลับบ้านทันที ระหว่างทาง ฉันนึกภาพตัวเองแพ็คของ ย้ายไปที่อื่น ซื้อบ้านที่นั่น เข้ามหาลัย และชีวิตฉันก็สวยงาม แต่เมื่อฉันเข้ามาในบ้าน ฉันก็เห็นพ่อแม่กำลังสะอื้นด้วยความโศกเศร้า น้องชายของฉันต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน ตอนที่เขาโดนซ้อมนั้น เขาถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงจนเลือดออกที่ศีรษะ แต่เราใช้เงินประกันตัวเขาจนหมดแล้ว วิธีที่เหลือ คือย้ายบ้านออก ไปอาศัยอยู่ริมถนน และเอาเงินค่าเช่าไปจ่ายค่ารักษาของเขาซะ วินาทีนั้น ฉันรู้ทันทีว่าฉันจะเปลี่ยนโลกได้ยังไง ถ้าแค่ปัญหาครอบครัวและละแวกบ้านฉันยังไม่สามารถแก้ไขมันได้ ฉันจึงเอาเงินส่วนหนึ่งประกันตัวน้องชายออกมา รักษาในโรงพยาบาล และอีกส่วนให้กับเพื่อนบ้านให้พวกเขาเอาลูกกลับมา และให้พวกเขาสัญญาว่าจะหางานมาดูแลปากท้องลูกของพวกเขา ฉันกลับมาอยู่จุดเดิมตั้งแต่ต้นอีกแล้ว ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันรวบรวมเพื่อนของฉัน และขอให้พวกเขาทำความสะอาดบริเวณขยะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ดูเหมือนที่ทิ้งขยะ มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ น่าประหลาดใจที่พวกเขาตกลงด้วย พวกเราใช้เวลาทั้งสัปดาห์ทำงานจนเหงื่อออก หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมาเห็น และเขียนบทความเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นยากไร้ ช่วยเหลืองานรัฐด้วยตัวพวกเขาเอง จนเจ้าหน้าที่รัฐรู้เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเราทำเข้า และหางบมาให้พวกเรา หลังบทความนี้เผยแพร่ พวกเด็กๆก็เรียกฉันว่าประธานาธิบดีของเรา ตอนนั้นเองที่ฉันรู้ตัวว่า การจะเปลี่ยนโลกได้ คุณจะต้องเริ่มที่ตัวเองและรอบตัวก่อน ไม่ว่ายังไง พวกเขาก็คือโลกรอบๆตัวฉัน ฉันกลับมาดูแลน้องชาย และเสนอให้เขาและแก๊งของเขาช่วยเก็บขยะในแถบนั้น แลกกับค่าจ้างเล็กน้อย เพื่อที่จะได้ไม่มีใครคิดขโมยอีก พวกเขาตกลงด้วยความดีใจ เพราะพวกเขาไม่เคยได้รับค่าจ้างมาก่อน ฉันถูกเชิญไปทำงานเป็นนักข่าวให้กับหนังสือพิมพ์นักเรียนท้องถิ่น พวกเขาอ่านบทความที่ฉันเตรียมสำหรับการแข่ง และชอบมันเอามากๆ ตอนนี้ฉันทั้งหารายได้และช่วยเหลือครอบครัวของฉันไปด้วยเลย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์และกดติดตามช anel ของเรา จำไว้ล่ะว่าให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ